สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ แต้มรวมสองตัวล่างนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะพร้อมแต้มดับนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ แต้มนะคะรวมสองตัวล่างนะก็จะเป็นนะคะสี่สูตรเก่านะคะที่เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกเก้าหนึ่งนะคะในงวดนี้เนี่ย อ่าชนที่แต้มสามเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ผลรางวัลออกมาที่เก้าหนึ่งนะคะเข้ามาแต้มศูนย์นะคะสามเก้าหนึ่งเนี่ยติดดับนะคะก็โผล่มาแต้มศูนย์นะคะแต่ว่าแอดแค่เดาผิดเองนะคะงวดนี้นะคะชอบแต้มศูนย์แต่ว่าอ่าถ้าแอดจำไม่ผิดนะ แอดน่าจะเดาไปเป็น สามเจ็ดนะคะ สามเจ็ดสองแปดสี่หกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสามเจ็ดมากกว่านะคะที่ แอดเดานะคะก็เดาผิดนะคะแต่ว่าก็มาแต้มศูนย์อยู่นะคะสำหรับงวดนี้ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะสี่สูตรเก่าของเรานะคะ ชนที่แต้มแปดกับแต้มหนึ่งนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ สองหกนะคะ สองบวกหกเท่ากับแปดนะคะก็เข้ามาแต้มแปดนะคะซึ่ง งวดที่ผ่านมานะคะก็เดาถูกอยู่นะคะว่าชอบแต้มแต้มแปดแต่ว่า อ่าตัวที่เดาเนี่ย ไม่ใช่ ตัวสองหกนี้นะคะ เดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะก็คือเดาว่าน่าจะมาคี่ๆนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะแต่ก็มาคู่ๆในลักษณะแบบนี้นะคะฉะนั้น การคาดเดาเนี่ยอาจจะไม่ได้เดาถูกทั้งหมดนะคะอาจจะมีทั้งเดาถูกเดาผิดนะคะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อแอนนะคะเพื่อนๆนะคะเลือก ตัวที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะส่วนแต้มดับของเรานะคะก็ยังดับผ่านฉลุยนะคะงวดที่แล้วเนี่ย ดับที่แต้มสองสี่เจ็ดสามนะคะผลรางวัลออกมาที่ สองหกนะคะก็แต้มแปดนะคะก็ดับผ่านนะคะ เราได้แต้มดับนะคะสูตรที่หนึ่งดับแต้มสองผ่านนะคะสูตรที่สองดับแต้มสี่ผ่านนะคะสูตรที่สามดับแต้มเจ็ดผ่านนะคะสูตรที่สี่ดับแต้มสามผ่านนะคะแล้วก็สูตรที่ห้านะคะดับแต้มสองนะคะผ่านนะคะดับผ่านทั้งห้าสูตรนะคะเราก็จะมาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตร เดี๋ยวเราไปเริ่มจากสูตรแต้มก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเดินมาแล้วแปดสิบสองงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะศูนย์เจ็ดนะคะเด่นแต้มหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้านะคะเข้ามาที่แต้มเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาเด่นที่แต้มห้าหกแปดศูนย์หนึ่งสองสาม ผลรางวัลออกมาที่สองหกนะคะเข้ามาที่แต้มแปด สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหลักแสนสองครั้ง หน่วยบนสี่ครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกเก้า เท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเก้า หมึกสีเขียวหมดนะคะปกติแอดเขียนข้างบนตรงที่บวกเนี่ยให้สีเขียวนะคะแต่ว่าหมึกสีเขียวหมดแอดก็เลยมีปากกาสีม่วงนะคะกับสีน้ำตาล ถ้าสีน้ำตาลมันก็จะไปคล้ายๆกันกับอ่าสีแดงนะพอเราใส่สีม่วงมันก็คล้ายๆกับสีน้ำเงินนะคะแต่ว่า สีม่วงเนี่ยมันจะชัดกว่านะคะก็เลยขอเขียนสีม่วงแล้วกันนะคะ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะ แต้มล่างนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเก้าศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็สั่งจาก Shopee นะคะสั่งสีเขียวเข้มนะคะเหมือนที่แอดใช้เนี่ย ส่งมาเป็นเขียวอ่อนนะคะก็เวลาเอามาเขียนก็สีก็อ่อนๆนะคะ ดูไม่ค่อยชัดนะคะ เก้าศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ดนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะสูตรที่สองนะคะสถิตินะคะเจ็ดสิบแปดงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ ศูนย์เก้านะคะเด่นห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองออกศูนย์เก้าเข้ามาที่เก้างวดที่ผ่านมาเด่นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ ผลรางวัลออกมาที่สองหกนะคะเข้ามาที่แต้มแปด สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน หลักพันแปดครั้งสิบบน หน่วยบน หน่วยล่างสามครั้งอ่ะหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสอง เท่ากับ เก้านะคะเราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะในสูตรที่ สองนะคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สามกันนะคะ สูตรที่สามสถิตินะคะเจ็ดสิบเจ็ดงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกเด่นสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ออกศูนย์หกเข้ามาที่หก งวดที่ผ่านมาเด่นที่หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผลรางวัลออกมาที่สองหกเข้ามาที่แต้มแปด สูตรเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักพันสองครั้ง หน่วยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง แปดบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่ง เดี๋ยวบวกใหม่นะคะแปดบวกแปด เท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ เราจะได้นะแต้มรวมสองตัวล่างในสูตรที่สามนะคะแต้มหกแปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สี่นะคะ สูตรที่สี่สถิตินะคะเจ็ดสิบหกงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สองเด่นสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าออกศูนย์สองเข้ามาที่สอง งวดที่ผ่านมาเด่นที่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ผลรางวัลออกมาที่สองหกนะคะแต้มแปด สูตรนะคะเราจะใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยบนสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองหกครั้งและบวกครั้งที่สาม แปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสองสองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งเราจะได้นะคะ แต้มรวมสองตัวล่างในสูตรที่สี่นะคะแต้มสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ครบแล้วนะคะทั้งสี่สูตรนะคะ นี่นะคะแอดเขียนไว้ให้แล้วนะคะแต่ว่าแอดยังไม่เทียบชนนะคะเดี๋ยวเราไปทำเลขดับก่อนนะคะค่อยสรุปทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ เลขดับห้าสูตรเก่าของเรานะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยหกสิบสองงวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นร้อยบนสิบบน หน่วยบนสิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองห้าครั้งสิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกค่าของที่เก้า สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกห้าเท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้า เท่ากับศูนย์ดับที่แต้มศูนย์ สูตรที่สองดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบเอ็ดงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่นสองครั้งร้อยบนสองครั้ง สิบล่างหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าคงที่สี่ สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสอง เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่ดับที่แต้มสี่นะคะสูตรที่สามดับมาแล้วสองร้อยสามสิบหกงวดสูตรเราจะใช้หลักแสนหลัก พันสี่ครั้งร้อยบนหน่วยบนหน่วยล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกค่าครั้งที่สอง สองบวกศูนย์เท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ดับที่สามนะคะสูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบแปดงวด สูตรเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่นสิบบนสองครั้งหน่วยบนสิบล่างสี่ครั้งหน่วยล่างสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกค่าที่แปด แปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกแปด เท่ากับหกหกบวกห้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า ดับที่เก้านะคะสูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองงวดสูตรเราจะใช้นะคะ หลัก พัน ร้อยบนสิบบนสองครั้งหน่วยสามครั้งหน่วยบนหน่วยล่างเหมือนสมองจะไม่ทำงานนะ หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งและบวกค่าคงที่เก้า ห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกห้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับ ศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าดับที่เก้านะคะครบแล้วนะคะทั้ง ห้าสูตรนะคะเราได้แต้มดับในงวดนี้นะคะก็คือแต้ม ศูนย์แต้มสี่แต้มสามนะคะแล้วก็แต้มเก้านะคะดับสองสูตรนะคะ ถ้าแต้มดับนะคะไปชนกับตัวเลขนะคะที่เพื่อนๆรวมแต้มแล้วชอบนะคะในสองตัวล่างก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะเสร็จแล้วเรามาทำการเทียบชนนะคะ ตัวชนของเรานะคะในงวดนี้นะคะ เก้านะคะมีสามสูตร ศูนย์ มีสามสูตรสอง มีสามสูตรสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดก็มีสามสูตรสาม ห้าเจ็ดนะคะถ้าตัวชนในงวดนี้นะคะเราจะได้ตัวชนนะคะที่แต้ม สี่สูตรชนที่แต้มสี่กับแต้มหก แต่ถ้ารองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะรองจะมีเก้าศูนย์สองแล้วก็เจ็ดนะคะสำหรับรองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูแต้มดับนะคะที่เราทำเมื่อกี้นี้เนาะ สี่กับหกนะคะแต้มสี่เนี่ยติดแต้มดับนะคะแต่ว่าแอดยังให้เด่นอยู่นะคะสำหรับแต้มสี่นะคะ เพราะว่าดับชนเด่นเนี่ยเราก็ยังเลือกเด่นนะคะแต่ว่าถ้าดับผ่านนะคะแต้มที่เด่นที่สุดในงวดนี้นะคะถ้าสูตรเรายังเดินต่อนะคะก็จะเป็นแต้มหกนะคะ แต้มหกนะคะหกศูนย์หนึ่งห้าสามสามสี่สองเจ็ดเก้าแปดแปดนะคะ แต้มสี่นะคะสี่ศูนย์หนึ่งสามสองสองเก้าห้าหกแปดนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะแต้มหกเนี่ยถ้าตามความชอบส่วนตัวนะคะในงวดนี้นะคะแอดก็จะชอบนะที่หกศูนย์ หนึ่งห้านะคะแล้วก็เจ็ดเก้านะคะถ้าตามความชอบส่วนตัวนะส่วนแต้มสี่นะคะถ้าชอบส่วนตัวนะคะก็จะมีที่ เก้าห้านะคะกับหกแปดนะคะที่แอดชอบนะเสร็จแล้วแต้มรองเมื่อกี้นี้เนาะแต้มเก้านะคะก็ติดแต้มดับนะคะ ก็แอดจะไม่เลือกมานะคะแต้มศูนย์ก็ติดแต้มดับนะคะแต้มสองไม่ติดแต้มดับนะคะแล้วก็แต้มเจ็ดนะคะที่ชนสามสูตรไม่ติดแต้มดับนะคะฉะนั้นถ้าสองมานะคะ ถ้าแต้มรองของเรามานะคะแอดก็จะเลือกไปที่ศูนย์สองเจ็ดห้าหกหกนะคะงวดนี้ก็ระวังเบิ้ลหกหกไว้นิดนึงนะคะส่วนแต้มเจ็ดนะคะแอดเลือกมาที่ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งสองห้านะคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าแอดลงสิบล่างไปให้แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะวัดดวงนะคะกับสิบล่างด้วยนะคะแต้มหกน่ะ หกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยสามารถมาได้นะคะเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยเอ้ยอ่าหลักสิบเนี่ยมีทั้งหกกับศูนย์ฮะ หกกับศูนย์ฉะนั้นหกศูนย์ศูนย์หกมาได้แต่ว่าแค่เพียงว่าหกกับศูนย์น่ะในหลักสิบเขาติดดับนะคะแต่ว่าก็พอมาชนเด่นเนี่ย ทั้งอ่า ปักหลักก็ดับนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอ่า แต่ว่าเขามาชนนะคะที่แต้มเด่นแบบนี้นะคะฉะนั้นแอดก็มองว่ามีโอกาสที่จะมาได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วหนึ่งห้านะคะก็อันนี้หนึ่งเนี่ยไม่ติดดับนะคะก็สามารถนะคะที่จะมาได้นะคะหนึ่งห้านะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเจ็ดเก้าก็ให้เพื่อนๆสลับหลักนะคะเป็นเก้าเจ็ดแบบนี้นะคะเพราะว่าเก้าเนี่ยเขาเด่นนะคะอยู่อ่าในหลักสิบนะคะชุดนี้นะคะ สามสามมาได้ไหมหลักสิบก็มีสามนะคะก็สามสามนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะที่อ่าติดปักหลักหกศูนย์นะคะ หนึ่งห้าสามสามแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะสมมุติแต้มชนแต้มสี่มานะคะก็จะมีคู่ชุดนี้จะเป็นศูนย์สี่นะคะถ้าตรงหลักนะคะศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ย ก็จะมาได้ทั้งหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าห้าอันนี้ตรงหลักนะคะเก้าห้าหกแปดนะคะอันนี้แอดเหมาะวางให้ตรงหลักแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคิดจะไปวัดดวงนะคะกับสิบล่างของเรานะคะกับแต้มล่างนะคะเพราะเป็นสูตรที่เข้ามาของงวดที่แล้วนะคะทั้งสองสูตรนะคะก็ลองเลือกนะคะวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะยังเน้นย้ำอยู่เสมอนะคะว่าดับชนเด่นเนี่ยยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะแต่ว่าตัวเนี่ยที่แต้มเนี่ยที่แอดชอบนะคะอีกหนึ่งตัวเนี่ย เอ่อเขาไม่ได้ติดอยู่ใน ชนสี่สูตรแต้มที่แอดชอบนะคะ ก็จะชอบที่แต้มสี่แต้มหกนะคะแล้วก็อีกแต้มหนึ่งก็คือแต้มหนึ่งนะคะซึ่งมีแค่สองสูตรเองนะคะที่ติดแต้มหนึ่งนะคะก็ แอดยังให้เป็นตัวเด่นอยู่นะคะสำหรับแต้มหนึ่งนะคะแอดจะยังไม่ตัดทิ้งเนาะ ก็เพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะให้เพื่อนๆเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ